สวัสดีครับ พบกับ Ford NKC Ford รัชดาท่าพระครับ วันนี้อยู่กับเซลลจุ๊บนะฮะ วันนี้จะพามาดูเป็น Ranger Wildtrak ครับผมตัวนี้จะเป็นตัวขับสองนะฮะแต่ว่าเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะฮะ คันนี้ลูกค้าแต่งจัดเต็มมากๆเลยนะฮะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนครับ ก็เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยครับ เปลี่ยนกระจังหน้าครับ เป็นโลโก้ Ford แล้วก็ตัวนี้ตัดด้วยสีส้มด้วยนะฮะ แล้วก็มีครอบไฟหน้านะฮะลูกค้าใส่สกู๊ปฝากระโปรงครับ เป็นตัวสกู๊ปม้านะฮะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าได้เปลี่ยนในส่วนของตัวล้อแม็กนะฮะ ลูกค้าจัดเต็มเลยฮะ ล้อ ยี่สิบ นะฮะ ลาย Oasis ตัดแดงนะฮะ แล้วก็ใส่เป็นยาง เจ ที จี ที ครับ ก็ สี่คูณสี่ All Terrain นะฮะ แล้วก็คันนี้ลูกค้ายกขึ้นมา สอง นิ้วนะฮะ พอดีกับล้อ ยี่สิบ มากๆเลยนะฮะ แล้วก็ซุ้มล้อครับ ลูกค้าเลือกเป็น ตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวปักหมุดหมุดตรงข้างด้วยนะครับผมก็ แล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดของคันนี้ฮะลูกค้า แต่งสติกเกอร์ลายทั้งคันนะฮะ เป็นลายม้า Ranger ตัดด้วยแถบคาดสีส้มนะฮะ ก็อันนี้เดี๋ยวลองดูตัวรถรอบคันได้เลยฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็เป็นเจ้าของจับจองกันได้ง่ายๆนะฮะทักเข้ามาหาเราครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยากแต่งแบบไหน อยากได้แบบไหนครับ ก็ทาง Ford NKC เราจัดให้ครับ นึกถึง Ford ฝั่งธนต้องนึกถึง Ford รัชดาท่าพระ NKC Car ครับผม สวัสดีครับ